คุณกำลังอยู่กับช่องวันชัยแผนธุรกิจ ที่ปรึกษาที่จะช่วยคุณทำให้ลูกค้าติดธุรกิจโต วันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการวางแผนธุรกิจใน อี พี ที่สามนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่จะมาวางแผนธุรกิจกัน หลังจากผ่านขั้นตอนที่ การรวบรวมข้อมูล มาแล้วนะครับ เราก็เอาข้อมูลต่างๆที่มีความถูกต้องเป็นปัจจุบันแล้วก็เหมาะสมครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยเอามาใช้ในกระบวนการวางแผน ซึ่งผมก็ได้เกริ่นนำไว้แล้วว่าขั้นตอนนี้แนะนำว่าควรจะเป็นการจัดเป็นเวิร์กช็อปเอาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้บริหารที่เป็น key man หลักๆ อาจจะรวมทั้งเรื่องของ ผู้บริหารกลุ่มใหม่ๆนะครับที่เป็น Young Talent เป็นผู้บริหารคนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาบ้าง เพื่อที่จะได้มีความคิดที่มันแตกต่างไปจากประสบการณ์หรือการคิดแบบเดิมๆมีมุมมองใหม่ๆเข้ามา หลังจากเราได้ทิศทางของการดำเนินธุรกิจจากผู้บริหารระดับสูงมาเรียบร้อยมีข้อมูล เราก็เอาเข้ามาใช้ใน รูปแบบของการวิเคราะห์ผ่านเครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือที่จะใช้ในการวิเคราะห์กลยุทธ์นั้นก็มีหลากหลายนะครับ แต่ก็อยากจะแนะนำเครื่องมือที่เราจะเลือกมาใช้ไม่ต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยที่มันเหมาะสมเนี่ย ก็อาจจะขึ้นอยู่กับลักษณะของธุรกิจ ซึ่งอยากจะแบ่งไว้เป็นสักสี่ส่วนด้วยกันนะครับ ธุรกิจกลุ่มแรกก็คือเป็นธุรกิจที่ว่ามุ่งมั่นที่จะทำให้มันสอดคล้องบรรลุตามเป้าประสงค์แล้วก็วิสัยทัศน์ เพราะว่ามันไม่มีการแข่งขันอะไรมากมายนัก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากสภาพแวดล้อมเท่าไหร่ ซึ่ง ถ้าเป็นธุรกิจแบบเดิมๆนะครับในอดีตเนี่ยก็มักจะเป็นแบบนี้ และเครื่องมือที่เป็นที่นิยมใช้ กันมาแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบัน ก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า SWOT analysis ก็ดูซิว่าเรามีจุดแข็งอะไร เรามีจุดอ่อนอะไรนะครับ ที่เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยภายใน แล้วก็มาดูเรื่องของ ปัจจัยภายนอกที่เป็นโอกาสแล้วก็อุปสรรคก็เอามา ดูซิว่าสุดท้ายแล้วเราจะมีการดำเนินการอะไรเพื่อที่จะทำให้องค์กรมีการเติบโตแล้วก็ขยายต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นั่นก็คือรูปแบบแล้วก็การใช้เครื่องมือของธุรกิจในแบบที่หนึ่งนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของภายนอกอาจจะไม่ได้มี การเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก แต่ว่ามีการแข่งขันสูงจากคู่แข่งทางตรง ธุรกิจถ้า สร้างในลักษณะของการคิดแผนที่จะ คิดครั้งเดียวแล้วก็เอาไปใช้ตลอดอาจจะไม่เหมาะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการคิดแผนที่เป็นการปรับตามคู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งซึ่งก็อาจจะมีการปรับแผนแล้วก็ทำแผน ในลักษณะของการแข่งขัน อาจจะเป็นตัวอย่างจะเป็นค่าย น้ำน้ำดำนะฮะที่มีการปรับแผนกันเรียกว่า สนุกมากหรือว่าเป็น ธุรกิจที่เป็นโทรคมนาคมที่มีคู่แข่งกัน สองสามรายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นกลยุทธ์ในเชิงของการแข่งขัน ซึ่งก็อาจจะมีเครื่องมือในเรื่อง เรื่องของ เอ่อ Five Force นะครับการวิเคราะห์ สภาพแวดล้อมในการแข่งขันอันนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะเอามา ใช้ในการให้เหมาะสมกับลักษณะของธุรกิจแบบนี้ครับ ส่วนแบบที่สามนะครับ ก็จะเป็นธุรกิจที่เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงปัจจัยภายนอกมีมากเหลือเกิน ซึ่งอาจจะ เข้ากับลักษณะของเศรษฐกิจสภาวะในช่วงนี้นะครับ คือมีการเปลี่ยนแปลงที่มาก อาจจะเป็นลักษณะของการทำกลยุทธ์ที่มีการปรับตัวเพื่อให้มันสอดคล้อง เพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ ซึ่งเครื่องมือที่ต้องใช้ในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการ วิเคราะห์ เรื่องของการดำเนินธุรกิจ อาจจะเป็น Business Model Canvas แต่อาจจะไม่พอนะครับ อาจจะต้องมีการดูเปิดหูเปิดตา แล้วก็ดูปัจจัยแวดล้อมดูการทำธุรกิจกรณีศึกษาของของคนอื่นที่เขาทำแล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้มาประกอบการพิจารณา ส่วนธุรกิจรูปแบบที่สี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการที่มีการเปลี่ยนแปลงภายนอกมาก แต่ว่าธุรกิจก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายนัก แต่ต้องพยายามที่จะหาโอกาสในการที่จะปรับปรุงยกระดับสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต หรือที่เรียกว่าหา New S Curve คือให้มันขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างของธุรกิจอันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างเช่นเรื่องของ Netflix นะฮะ ซึ่งเขาก็อาจจะมีการเริ่มต้นจากการ S curve แรกเปลี่ยนจากการที่ให้ให้เช่าแล้วก็มีเก็บค่าปรับเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นการให้สั่งได้ทางออนไลน์แล้วก็ส่ง มันจะถึงจุดอิ่มตัวเขาก็เปลี่ยนออกมาเป็นลักษณะของการทำการ สมัครสมาชิกนะครับแล้วก็สตรีมมิ่ง ดูออนไลน์ on demand พอถึงจุดหนึ่งที่กำลังจะอิ่มตัวเขาก็ปรับมาเป็นลักษณะของการสร้างคอนเทนต์สร้างภาพยนตร์เอง ก็สร้าง New S Curve เพื่อการเติบโตไป เรื่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เครื่องมือที่อาจจะมาใช้กับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ Business Model Canvas อันหนึ่งและอาจจะเป็นเรื่องของการ วิเคราะห์เทรนด์นะครับเรื่องของ Foresight Methodology ในการที่จะวิเคราะห์แนวโน้มพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของสังคม แล้วก็มุ่งไปหา การเติบโตแบบก้าวกระโดดอันใหม่ที่เรียกว่า New S Curve อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการทำธุรกิจครับ ครับเมื่อคุณเข้าใจสถานการณ์ สามารถที่จะวิเคราะห์สภาพแวดล้อมต่างๆ แล้วหาแนวทางที่เหมาะกับธุรกิจของคุณได้แล้วเนี่ยก็อาจจะมากำหนดกลยุทธ์ที่มันเหมาะสมสอดคล้อง เพื่อ เอาชนะความท้าทาย ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เก็บโอกาส จากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หรือว่าจุดแข็งที่คุณมีเนี่ย เพื่อที่จะเอามาเป็นกลยุทธ์ที่มันเหมาะสม แล้วก็ นำไปใช้ได้ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตอาหารนะสมมตินะครับ แล้วคุณเห็นแล้วว่าความท้าทายตอนนี้ถ้าคุณไปหาลูกค้า รายย่อยใหม่ๆใหม่ๆเนี่ยช่วงนี้มันอาจจะยากมาก กลยุทธ์ของคุณคุณอาจจะมองว่าคุณเห็นโอกาสในการที่จะ มองว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาผลิตอาหารแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยน่าจะมีศักยภาพมากกว่า กลยุทธ์ของคุณคุณอาจจะเป็นว่า ปีนี้ก็จะมุ่งเน้นในการผลิตอาหารเพื่อเป็นวัตถุดิบส่งไปให้กับลูกค้าในกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรม เอาไปเป็นวัตถุดิบให้เขาเอาไปแปรรูปต่อแล้วก็ส่งออก ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ หรือว่าคุณอาจจะมองโอกาสเห็นว่าตอนนี้เนี่ย คนนิยมที่จะผลิตบริโภคอาหารที่ส่งทางด้านออนไลน์ คุณอาจจะมองว่าถ้าเป็นธุรกิจ สำหรับลูกค้ารายย่อย ตอนนี้กลยุทธ์ของคุณคุณก็จะเน้นไปในทางการขายผ่านช่องทางออนไลน์ ก็จะเป็นกลยุทธ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ในส่วนของแผนปฏิบัติ การ ควรจะมีการระบุ ชื่อแผนปฏิบัติการลงไปนะครับ แล้วก็อ้างอิงที่มาของแผนนั้นว่า มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อเอาไปสนับสนุน วัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์แล้วก็กลยุทธ์ในหัวข้ออะไร ใครเป็นผู้รับผิดชอบจะได้ไม่ต้องเกรงใจกันหรือเกี่ยงกันว่าแผนนี้ใครจะรับผิดชอบต่อความสำเร็จ อีกส่วนหนึ่งก็คือสปอนเซอร์ ซึ่งก็คือผู้ที่จะต้องมีหน้าที่สนับสนุนคนรับผิดชอบให้ทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้ คือถือว่าร่วมรับผิดชอบต่อความสำเร็จของแผน ด้วย แล้วก็มีสมาชิกในทีมใครบ้าง ที่จะต้องมาช่วยกัน ปฏิบัติ และเนื่องจากแผนมีโอกาสที่จะต้องมีการปรับแก้ตามสถานการณ์ ที่เปลี่ยนไป จึงควรใส่ revision หรือ จำนวนครั้งที่มีการปรับแก้ เอาไว้นะครับ แล้วก็วันที่จะให้แผนเริ่มมีผลบังคับใช้ หลังจากบันทึกรายละเอียดด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาบันทึกเนื้อหาของแผนปฏิบัติการ แต่ละขั้นตอนลงไปในแบบฟอร์ม ซึ่งผมได้แบ่งไว้เป็น ห้า ส่วนด้วยกันที่สำคัญก็คือขั้นตอน ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และแต่ละขั้นตอนนั้น ใช้ระยะเวลา เท่าไหร่ หรือว่าจะเข้าสู่ขั้นตอนนั้นตอนไหนนะครับ แล้วใครเป็นผู้ที่ปฏิบัติรับผิดชอบในขั้นตอนย่อยๆเหล่านั้น ในการปฏิบัตินั้น มีทรัพยากรอะไรที่จำเป็นที่จะต้องใช้บ้าง ไม่ว่าจะเป็น งบประมาณเงินหรือคนหรือทีมหรือเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ แล้วก็เมื่อเสร็จขั้นตอนนั้น จะส่งมอบอะไรขึ้นมา ที่สามารถตรวจเช็คความสำเร็จได้ ครับต่อไปก็จะเป็นการยกตัวอย่างแผนปฏิบัติการเพื่อเอาไปบันทึกลงไปในแบบฟอร์มที่กำหนดไว้ ผมจะเล่าทั้งทีก็เอาแผนปฏิบัติการที่มันเลื่องชื่อในระดับโลกก็เลยละกัน ก็คือแผนทหารกรีกลอบเข้าเมืองทรอย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณได้เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนก็ถือว่าว่ามาฟังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งในรูปแบบที่บันทึกลงไปในแบบฟอร์มแผนปฏิบัติการก็แล้วกันนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าทหารกรีกเนี่ยได้กรีธาทัพเข้าไปเพื่อที่จะตีเมืองทรอยให้ได้นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ว่าจะเข้าตีเมืองทรอยเนี่ยแต่ว่าผ่านไปเก้าปีก็ไม่สามารถตีได้สักทีหนึ่งเพราะเป็นเมืองที่แข็งแกร่งมาก ก็จึงได้มีการกำหนดว่าให้มีกลยุทธ์สักอันหนึ่งขึ้นมาเป็นการลอบเข้าเมือง โดยที่ไม่ต้องตีฝ่าเข้าทางประตูเมืองทรอย โดยมอบหมายให้แม่ทัพที่ชื่อโอดิซุสนะครับเป็น leader ไปคิดมาว่าจะทำยังไง how ว่าจะทำยังไงถึงจะเข้าแบบนี้ได้ โดยมีสปอนเซอร์ก็คือกษัตริย์เมเลนอสเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนให้ดำเนินการได้ โดยก็มีสมาชิกมี member อยู่หลายคนนะครับ แต่หลักๆเนี่ยที่ที่ว่าเป็นตัวเอกก็มีซีนอน เป็นทหารคนหนึ่ง แล้วก็มีรองแม่ทัพแล้วก็ทหารอีกจำนวนหนึ่ง โดยแผนนี้นะครับก็เป็นแผนที่คิดขึ้นมาเป็นครั้งแรก ตอนนั้นคิดมาในปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราชเลยทีเดียว เป็นแผนเลื่องชื่อระดับโลกจริงๆ ใช่ไหมครับ เรามาดูกันว่าแผนนั้นนะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการสร้างม้าไม้ขนาดมโหฬารขึ้นมา เพื่อที่จะซ่อนทหารเอาไว้ข้างใน โดยแสร้งว่าไอ้ม้าไม้เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ โดยคนที่รับผิดชอบก็คือแม่ทัพนะครับในการสั่งให้เกิดการทำแล้วก็มีทหารช่างทำให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน ซึ่งสิ่งที่จะได้ก็คือมีม้าไม้ขนาดยักษ์แต่ข้างในกลวง เมื่อขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ก็รับผิดชอบโดยรองแม่ทัพนะครับทำการเผาค่ายที่มีอยู่ทิ้งเพื่อแซงว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วตีมานานแล้วขอถอยทัพกลับ ทรัพยากรที่ใช้คือทรัพย์สินในค่ายครับ เผาไปเพื่อให้สุดท้ายให้ได้เหมือนกับว่าค่ายเนี่ยมันเหลือแต่ซาก แล้วก็ทหารก็ยกทัพกลับไปหมด แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สาม เมื่อเผาค่ายเสร็จ ก็จะปล่อยซีนอนทหารคนหนึ่งเอาไว้ โดยหลอกชาวบ้านชาวทรอยเนี่ยว่ากองทัพตอนนี้กลับไปหมดแล้ว แต่เขาหลงทางเขาถูกทิ้งไว้ อยู่เหลือเพียงคนเดียว แล้วก็ชักชวนโดยหลอกชาวเมืองทรอยให้คิดว่าม้าไม้อันใหญ่โตมโหฬารเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ ซึ่งชาวชาวชาวเมืองทรอยเห็นว่า กองทัพกรีก ถอยกลับไปหมดแล้วก็คิดว่าตัวเองชนะแล้วก็เลยนำ ม้าไม้ซึ่งจริงๆแล้วข้างในเนี่ยบรรทุกบรรจุ ทหารรวมทั้งแม่ทัพเนี่ยเอาไว้อยู่ข้างในม้าไม้นะเข็นกันเข้าไปหนักพอสมควรเอาเข้าไปในเมืองเพื่อทำการเฉลิมฉลอง ขั้นตอนถัดไปนะครับเมื่อ ทหารเอา ชาวเมืองทรอยเนี่ยเอาม้าไม้เข้าไปแล้วเนี่ยซีนอนก็จะรอเวลาที่ทุกคนเฉลิมฉลองจนเมามายหมดแล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลานั้นก็จึงแอบเข้าไป ทำการเปิดทหารกรีกที่อยู่ในม้าไม้ออกมา ช่วยกันเปิดประตูเมือง ซึ่งตรงนี้ก็คนรับผิดชอบก็แน่นอนครับซีนอน แล้วก็ข้างในม้าไม้ก็จะมีแม่ทัพแล้วก็ทหารที่ ซ่อนอยู่ข้างในเนี้ย ทำการ เตรียมการไว้อยู่แล้วแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ อ่ะพอเปิดเมืองประตูได้ทหารทัพใหญ่ก็จะเข้ามาโจมตีเมืองทรอยเมื่อประตูเมืองออกซึ่งรองแม่ทัพก็เป็นคนรับผิดชอบ สิ่งที่ส่งมอบในขั้นตอนนี้ก็คือชัยชนะของทหารกรีกนั่นเอง ครับ ก็เป็นแผนปฏิบัติการอันหนึ่งซึ่ง เป็นที่จดจำ เลื่องชื่อในระดับโลกจุดเด่นของแผนอันนี้ที่ผมอยากจะหยิบยกมาก็จะเห็นว่า มันเป็นแผนที่ ต่อเชื่อมกันได้อย่างลงตัวจนสุดท้ายประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยความพยายามมาหลายร่วมสิบปีไม่สำเร็จแต่ว่าแผนนี้ทำให้สามารถเอาชนะชาวเมืองทรอย ได้ อีกจุดเรียนรู้หนึ่งของแผนนี้ก็จะเห็นว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบในขั้นตอนใดของแผนก็ตามทีแต่ละขั้นตอนมีความสำคัญและต้องการ ความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติ แล้วก็ อย่างเช่นคุณโอดิซุสซึ่งเป็นแม่ทัพ ต้องสร้างม้าไม้มโหฬารก็ต้องใช้ไม้ทั้งหมดที่หามาได้เนี่ยเพื่อที่จะสร้าง หรือรองแม่ทัพรับผิดชอบในการเผาค่ายก็ต้องเผาค่ายแลกกันมาด้วย ทรัพย์สินทั้งหลายในค่ายเลยหรือแม้กระทั่งคุณซีนอนเนี่ยซึ่งรับผิดชอบในการที่จะหลอกชาวเมืองทรอยเนี่ย ให้เอาม้าไม้เข้าไปเนี่ยอันนี้ก็แลกด้วยชีวิตของคนที่ซ่อนอยู่ในเมือง ทรอยถ้าเกิดไม่สามารถเปิด ม้าไม้ได้หรือไม่ถูก นำม้าไม้เข้าไปในเมืองทรอยได้ก็ชีวิตคนที่อยู่ข้างในก็ ขังถูกตายอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้น แผนที่ดีก็คือเป็นแผนที่ถูกคิดมาอย่างรอบคอบ แล้วก็ต่อเชื่อมกันอย่างแนบสนิทแล้วก็ ทุกคนที่รับผิดชอบต่อแผนมีความรับผิดชอบให้มันสำเร็จตาม แผนที่กำหนดไว้ให้ได้ ก็จะนำมาพามาซึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เหมือนกับชัยชนะของเมืองทรอยครับ เรื่องถัดไปที่นอกเหนือจากการจัดทำแผนปฏิบัติการ ก็คือการจัดทำแผนสนับสนุนนะครับ ซึ่งแผนสนับสนุนเนี่ยก็จะช่วยเสริมให้การ ดำเนินการต่างๆขององค์กรเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันสนับสนุนสู่การบรรลุความสำเร็จได้ ซึ่งแผนสนับสนุนหลักๆนะครับ ก็อาจจะมี ขอยกตัวอย่างสักห้าเรื่องนะครับ แผนแรกก็คือแผนของการตลาดและการขาย ก็ต้องมีการ จัดทำรายละเอียดแยกประเภทของการ ขายผลิตภัณฑ์ สินค้าลูกค้าช่องทาง เลยอาจจะการทำแผนเนี่ยแยกออกมาเป็น รายเดือนไปไปนะครับ รวมทั้งถ้าเกิดว่า กลยุทธ์เนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของการเติบโตเนี่ยแผนการตลาดและการขายก็อาจจะดูว่าจะมุ่งเน้นในส่วนของสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่หรือเปล่า มีแผนในเรื่องของการทำสินค้าที่เป็นนวัตกรรมไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แผนเหล่านี้ก็จะมาสนับสนุนภาพใหญ่ของกลยุทธ์ แผนสนับสนุนส่วนที่สองก็อาจจะเป็นแผนในส่วนของเรื่องของการเงินนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการจัดทำเป้าหมายในการดำเนินการยอดขายกำไรนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของงบประมาณในเรื่องของการลงทุนนะครับ ผลตอบแทนทางการเงิน ความมั่นคงทางการเงินต่างๆ อันที่สามนะครับ ก็จะเป็นแผนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผลิตหรือการให้บริการ ถ้าเป็นลักษณะของธุรกิจที่ให้บริการ ก็จะเป็นการออกแบบมาตรฐานการผลิตที่เป็น process map นะฮะ กระบวนการที่ชัดเจนเพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการผลิตนั้นจะยังคงสามารถ ส่งสินค้าหรือบริการเนี่ยให้กับลูกค้าได้ตามมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง แผนสนับสนุนส่วนที่สี่อาจจะเป็นเรื่องของแผนทางด้าน คนนะครับ หรือบุคลากร ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นการ ดำเนินการที่ขึ้นอยู่กับลักษณะของกลยุทธ์ อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้ากลยุทธ์บอกว่าจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการไปสู่ดิจิทัลนะครับ ก็อาจจะเป็นการพัฒนาบุคลากรให้มี skill มีทักษะเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลเป็นต้นนะครับ แผนสนับสนุนในส่วนที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของการทำแผนสำรองครับ ถ้าลักษณะของธุรกิจมีการแข่งขันสูงนะครับ หรือมีความไม่แน่นอนเยอะ อาจจะต้องเตรียมแผนสำรองไว้ แล้วแล้วอาจจะมีแผนที่มากกว่าหนึ่งแผนด้วยซ้ำไปนะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะเป็นแผน A แผน B แผน C หยิบมาใช้ได้ทันทีเป็นต้น ก็ทั้งหมดเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการ แนวทางในการที่จะทำให้ มีการวางแผนธุรกิจที่ เฉียบคมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำสู่ขั้นตอนถัดไปเพื่อเอาไปใช้หรือเอาไปสู่การปฏิบัติได้จริง ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้มีโอกาสพูดใน episode ถัดไปนะครับ สำหรับ episode นี้ก็จบลงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบนะครับ ความรู้แล้วก็แนวคิดดีๆแบบนี้ก็ช่วยกันกด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ถ้าสนใจที่จะติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ ก็ฝากกด subscribe ติดตามช่องวันชัยแผนธุรกิจ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ได้ดูก่อนใคร สำหรับผู้ที่สงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเขียนคอมเมนต์ฝากเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถ้าผมก็อาจจะคอยดูแล้วก็ตอบให้นะครับ เราคงได้พบกันอีกครั้งหนึ่งใน episode ถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ